สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นการทำบุญเสริมดวงนะคะ และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนค่ะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าการงานของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าบางคน บางคนที่ ที่กำลังหางานอยู่เนาะ ก็ อืม ชีพจรลงเท้านะคะ ก็มีความหวังมีความฝันค่ะ ถามว่าตัวคุณเนี่ยจะได้งานไหม ไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณต้องขยันนะ เออ แล้วคุณต้องจริงจังหน่อยนึกออกปะ มันจะเป็นประมาณว่าเดือนนี้ต้องการชิล ต้องการอยากจะชิลอะไรประมาณนี้ ใคร เอ่อ ไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับวิ่งตามความฝันซะมากกว่านะคะ งานที่ไม่อยากได้ไม่อยากทำ ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าหากว่าติดต่อมาแล้วไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ตรงตามที่เราอยากจะทำ เราก็จะปล่อยจอยอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นมองว่ามีโอกาสนะ เพราะมีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยเนี่ย มีโอกาสค่ะที่ชาว ราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆ จะได้รับโอกาสใหม่ แต่ก็มองว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าเลือกอะ นึกออกปะ เลือกอะไรประมาณเนี้ย ถ้าหากว่าแบบถึงแม้ว่าจะมีมา มาตื้อ มาแบบดึงตัวคุณไป แต่คุณก็รู้สึกว่าถ้าฉันไม่อยากทำฉันก็จะไม่ทำ เออ อะไรประมาณนี้ได้นะคะ อืม เนาะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะคะ ในเดือนนี้มองว่าตัวคุณไม่ค่อยโฟกัสงานสักเท่าไหร่ อย่างที่บอกค่ะ บางคนชีพจรลงเท้านะคะ บางคนลาบ่อย อะ ใกล้สิ้นปีละนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ลาบ่อย เที่ยวบ่อย เที่ยวเยอะนะคะ ก็จะไม่ค่อยจะโฟกัสเรื่องงานสักเท่าไหร่ แต่ไม่รู้สึกว่าเรื่องงานนะคะ ตัวคุณสามารถที่จะควบคุม control ได้ด้วยอิทธิพลของไพ่ Queen ถือไม้เท้า อ่า Queen ถือถ้วยนะคะ สามารถที่จะควบคุม control ได้ วางแผนได้อย่างเป็นระบบแล้วก็ระเบียบนะคะ ก็มองว่าในเดือนนี้ยังไม่ใช่เดือนที่แบบต้องเจออุปสรรคอะไรมากมาย แต่อุปสรรค ของคุณน่ะในเรื่องของการงานคือความขี้เกียจของตัวเองนี่แหละนะคะ ประมาณนี้นะ เอ่อ สำหรับคนที่ เป็นนายตัวเองหรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เอ่อ ในเดือนนี้นะคะ มองว่ายังปล่อยจอยไม่ได้นะ <laughs> ยังต้องควบคุม control นะคะ เอ่อ เด็กๆนะคะ พนักงานนะคะ บุคลากรนะ หรือว่าอาจจะต้องควบคุม control ตัวเองในส่วนของถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วแบบว่าแบบบางคนขายออนไลน์ บางคนต้อง ต้อง ต้องอาศัยแรงตัวเองนะคะ ตรงนี้อาจจะต้องผลักตัวเองสักนิดนึงนะ อาจจะต้องแบบว่าขยันหน่อยนะคะ เออ เนาะ เพราะว่า ด้วยความอิทธิพลของไพ่ The Fool อะค่ะ มันเป็นอิทธิพลของคนที่แบบ ไม่ ไม่อยาก ไม่อยากจะทำแล้ว เบื่อแล้ว หรือว่าทำมาตั้งนานแล้วมันแบบ มันทรงตัว มันไม่หวือหวา มันเหนื่อย มันอยากพัก มันอยากไปจากตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มองว่า อืม ยังไม่ได้มีการ ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใดๆ แต่อาจจะต้องควบคุมในส่วนของอารมณ์ของตัวเองที่รู้สึกแบบเบื่อๆหน่ายๆเซ็งๆอะไรประมาณนี้นะคะ ให้โฟกัสกับเรื่องงานมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับนะคะ เอ่อ ด้วยความที่ถ้าหากว่าใครมีลูกน้องอะนะคะ อาจจะต้องควบคุม control หน่อย อาจจะต้องแบบว่าตบๆเลียงๆหน่อยนะคะ ประมาณว่าแบบ เอ่อ ต้องติดต้องตาม เออ ต้องติดตามหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกน้องเองอาจจะแบบเริ่มที่จะขี้เกียจ เริ่มที่จะแบบดื้อเงียบ ไม่ค่อยจะสนใจงานสักเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะต้อง เขาเรียกว่าใช้ ใช้ตำแหน่งหน้าที่นะคะ หรือว่าพระเดชพระคุณในการจัดการ อ่ะ ประมาณนี้ในเรื่องราวของการงานนะคะ สำหรับเรื่องราวของการเงิน เดี๋ยวเรามาดูการการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ อ่า จะบอกว่าควีนไม่ใช่สิ แต่เป็น Empress นะคะ ขอดูการเงินโชคลาภค่ะ Hermit นะคะ เงียบมาเชียว สี่ ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The Magician ค่ะ อ่ะ โชคลาภก่อน โชคลาภมีไหม เอ่อ ค่อนข้างที่จะเงียบนะ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะยังไม่มี แต่ถ้าเป็นในโชคลาภของโอกาส อ่ะ ได้นะคะ จะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่นะคะ อ่า เขาเรียกว่า ปากพารวยอะไรประมาณนี้นะคะ คำพูดดีนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามารับไว้นะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆเนี่ย หมายรู้สึกว่ายังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการเงิน พอไพ่ Empress ขึ้นมาเนี่ย การเงินก็มีความมั่นคงดีนะคะ ในเดือนนี้คุณไม่ได้จะเดือดร้อน หรือว่าไม่ได้จะหมุนเงินเป็นระวิง หรือว่าแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ การเงินยังอยู่ในสภาวะคงที่นะคะ อาจจะเขาเรียกว่าไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ขาดแคลนจนเราต้องลำบากอะไรประมาณนี้นะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างคนต่างมีก็ยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็อย่างที่ไม่บอกว่าหาเงินคนที่ใช้คำพูดในการหาเงินอะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็นเซลล์ อาจจะเป็นทางออนไลน์ หรืออาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรืออาจจะเป็นการตลาด อาจจะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ใช้คำพูดอ่ะนะในการสื่อสารในการหาเงินอะไรประมาณนี้นะคะ อันเนี้ยนะคำพูดจะเรียกเงินเรียกทอง พูดดีเป็นสีแก่ปาก แล้วก็จะเรียกเงินเรียกทองด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้สำหรับในเรื่องราวของโชคลาภและการเงินนะคะ ไม่ได้มีหน้าไพ่ที่อาจจะต้องระมัดระวังหรือว่าหรือว่าแบบขาดแคลนใดๆ ยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรู้จักที่จะวางแผนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่จะแนะนำในส่วนของอารมณ์ของคุณนะ เอ่อ พอมีไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเนี่ย อารมณ์ค่อนข้างที่จะ มันไม่ใช่อารมณ์รุนแรงนะ แต่มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า เอ่อ คล้ายๆไบโพล่า นึกออกปะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็รู้สึกอารมณ์ดี ดีแบบดีมากๆ เดี๋ยวก็รู้สึกแบบดาวลงอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะต้อง เอ่อ ควบคุมอารมณ์ แล้วก็เขาเรียกว่าจับ จับทิศทางของอารมณ์ตัวเองได้ รู้ เขาเรียกว่ารู้ทันอารมณ์ของตัวเอง การทำสมาธิ การสวดมนต์นะคะ ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ เอ่อใครที่จะเดินทางนะคะหรือว่ามีมีมีโอกาสที่จะกลับไปส่วนของบ้านเกิดหรือว่าถิ่นเก่าอะไรประมาณนี้ก็ราบรื่นดีนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากด้วยนะคะตรงนี้นะใครที่เป็นสาวกพระแม่นะคะนะเป็นลูกรักพระแม่นะคะในเดือนนี้ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าขอพรทำบุญขอพรอ่ะตรงนี้ได้นะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่จะต้องทำบุญเสริมดวงนะคะถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกเองเนี่ยอยากจะทำบุญเสริมดวงในเดือนนี้นะคะจะทำบุญเสริมดวงด้านไหนได้บ้างมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ เอ่อ Justice นะคะ หกดาบค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในเดือนนี้ถ้าหากว่าคุณอยากจะทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับอะไรได้บ้างหนึ่งเลยก็คือทำบุญเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับไฟนะคะทำได้เลยเนาะสองนะคะอาจจะทำบุญเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มนะเครื่องนุ่งห่มนะคะเป็นเป็นเสื้อกันหนาวก็ได้นะคะหรือเป็นผ้าห่มอะไรประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะตรงนี้สามารถที่จะทำได้เลยเนาะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะก็เดือนนี้นะคะอาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างเขาเรียกว่าควบคุม control อารมณ์ตัวเองรู้ทันอารมณ์ตัวเองได้นะคะจะสามารถทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ